สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจ ช่อง YouTube และกระทั่ง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณในหลายพี่น้องคะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องเอ้ยยิ้มแน่ค่ะ พี่น้องเอ้ยยิ้มแน่ค่ะ ยิ้มแหน่ส่งกำลังใจให้กันพี่น้องเอ่ยเป็นรู้สึกเหงาๆเศร้าๆผู้ใดโทรมาหาสาวน้ำยืนก็เป็นบ่สำบายใจ มีแต่คนฮักแพง มีแต่คนห่วงใยถึงอีหลาอุ๋งอิ๋ง ถึงแม่หน่อยนะคะ เข้าใจทุกความรู้สึกเลยค่ะพี่น้องคะจากเหตุการณ์ที่อ่าเฮาได้รับรู้เรื่องราวภายในครอบครัวของแม่หน่อยของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะจากโพสต์อีหลาอุ๋งอิ๋งโพสต์แม่หน่อยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ่ยก็มีอ่าก็มีโพสต์นะคะ จากในส่วนของอ่าพี่หมอนอิงนำได้เมื่อคืนนี่พี่น้องคะโพสต์ขึ้นมานะก็สร้างความบ่สำบายใจตกอกตกใจก็สอดคล้องกับแม่หน่อยนั่นล่ะเนาะที่บอกว่าอ่าถือมีดสิมาฟันเขาฮอดฮอดเฮือนฮอดเฮือนเขานั่นล่ะนะคะ ส่วนพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็โพสต์เมื่อคืนนี่ว่า คนร้ายถือมีดบุกเข้ามาประชิดตัว จะฟันคนอยู่แล้ว ไม่ให้แจ้งความจะให้ทำอย่างไรอ่าพี่หมอนอิงโพสต์แบบนี้ คนร้ายถือมีดบุกเข้ามาประชิดตัว จะฟันคนอยู่แล้ว ไม่ให้แจ้งความจะให้ทำอย่างไรว่าซั่นเนาะพี่น้องก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความห่วงใยอ่าฝากพี่หมอนอิงดูแลแหน่เด้อจังซั่นจังซี่ แจ้งความเลยอิหยังก็เว้าไปเนาะปลอดภัยไว้ก่อนให้ตำรวจมาดูแลเด้อหลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายคนก็บอกว่าให้พากันย้ายออกมาให้พาอีหลาอุ๋งอิงไปอยู่ในที่อื่นที่ปลอดภัย หลายอย่างบ่ได้คอมเมนต์แค่ใต้โพสต์ของพี่หมอนอิงพี่น้องอ่าคอมเมนต์ไปเบิดสู่ช่อง YouTube ในส่วนของหลังบ้าน ช่อง YouTube หลังบ้านมีไผแน่ล่ะปะนางปะวันอ่าบ่าวโทนเนาะพูนฮอดทั้งคนนอกนะคะเป็นเป็นสายนอกคือกันกับสาวน้ำยืนเนี่ย ช่องสาวน้ำยืนกับมาพี่น้องก็คือมาคอมเมนต์เรื่องความห่วงใยเข้าใจทุกความรู้สึกเลย สายนอกคือพอพอสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านจังซี่พี่น้องก็เข้าไปด้วยความห่วงใยเนาะก็เข้าใจอีหลีพี่น้องด้วยความห่วงใยด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยอีหลาอุ๋งอิง พี่น้องก็ไปคอมเมนต์โน่นนั่นนี่นะคะบ่าวโทนก็เว้าออกมาอ่าในคลิปอยู่ เพิ่นก็ว่าโอ้ยจริง ๆ เรื่องมันก็บ่เป็นเรื่องดอก เรื่องมันจากเรื่องจุดเล็กๆน้อยๆพี่น้องคะนี่เนาะเขาเอิ้นว่าน้ำผึ้งหยดเดียว จากจุดเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ามันก็ ปะทุมันก็ลามไปได้คือกัน คือว่านั่นล่ะเนาะ แล้วแฮ่งซุมื้อนี้พี่น้องคะ สิเฮ็ดหยังเนี่ย คือมันผ่านโซเชียล อืม โซเชียล เอฟ ซี หลายทั่วโลก สายตาคนเร็วค่ะพี่น้อง จะโพสต์จะเฮ็ดหยัง โดยเฉพาะมื้อที่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น กล้องวงจรปิดก็มีพี่น้อง กล้องวงจรปิดเก็บภาพเหตุการณ์ไว้เบิดสู่สิ่งสู่อย่างนะคะ เพราะว่าเพิ่นเว้าแบบนั้นว่าทุกเหตุการณ์กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน เหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ หลายคนก็เป็นห่วงพี่น้องทุกคนเป็นห่วงเข้าใจทุกความรู้สึก แต่ว่าก็เป็นเรื่องของครอบครัวเพิ่น เป็นเรื่องภายในพี่น้องเพิ่นก็จะคอยอ่าแก้ไขและคลี่คลายไปนั่นล่ะเนาะ เฮาก็ได้แต่หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็ววัน จะคลี่คลายในเร็ววันนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องคะ สาวน้ำยืนก็ติดตามเฝ้าเบิ่งสถานการณ์คือกันกับพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ติดตามคลิปผู้นั้นผู้นี้ จากที่บ่ได้เบิ่งคลิปผู้นั้นมาโดนมานานลางเทื่อก็บ่ได้ฮู้จักช่องนั้นเลย บ่ได้เบิ่งเลยจังซี้ ก็ได้ไปค้นเบิ่งได้พี่น้องด้วยความเป็นห่วงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ่า เป็นห่วงเป็นใย หรือว่าได้เบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งแหน่แต่กี้แต่ก่อนแม่นบ่ ตอนนี้ต้องไปเกาะติดคือกันกับพี่น้องนั่นล่ะ ก็ได้ไปเห็นเนาะช่องบ่าวโทนแหน่ ช่องประวันแหน่จังซี้เนาะ ช่องศรีสะเกษสร้างบ้านแหน่ หลายๆช่องหลังบ้านแม่นบ่ เพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปออกมาว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่น้องคะ เพิ่นเข้ามาเบิ่งแยงสอดแนม ดูแลความสงบความปลอดภัยนะคะ มาไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ แวะเวียนมาที่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แวะแวะเวียนมาเรื่อยๆจังซี้เนาะ เท่าที่ฟังเพิ่นว่านะคะ เฮาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ใครแน่ อย่างน้อยๆเพิ่นก็เป็นหูเป็นตาเพิ่นก็สอดแนมอยู่ เพิ่นก็เบิ่งแยง เบิ่งอ่าสารทุกข์สุขดิบ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปา เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือซุปเปอร์สตาร์เด้พี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่คือคนดังระดับประเทศพี่น้อง สิมีหยังเกิดขึ้น สิเป็นอิหยังจั่งซี้ สาวน้ำยืนก็มีความรู้สึกว่าเอออุ่นใจขึ้นมาแน่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เพิ่นก็สอดแนม เพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่ เพิ่นแวะเวียนมาอยู่จั่งซี้เนาะ ก็คือก็สิคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือเออ ใครแน่อยู่ดอกแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของหลังบ้าน ก็จะพยายามบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปคือว่านั่นล่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลี่คลายไป เพิ่นก็พยายามเว้ากับ เอฟ ซี ว่าขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณพี่น้องเนาะ เข้าใจว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ก็เลยเสนอแนะแบบโน้นแบบนั้นแบบนี้ ให้พาอีหล่าออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย ให้พาอีหล่าไปอยู่หม่องใหม่ซะ ให้ย้ายบ้านไปอยู่หม่องใหม่ซะ หม่องหันอันโน้นอันนี้ ผู้ลงคนแม้กระทั่งบอกว่าให้ทุบถิ่ม ว้าย อย่าว่าจังซั่นเถาะพี่น้องเอ้ย อย่าว่าจั่งซั้นเถาะ สาวน้ำยืนนี่บ่ได้เห็นด้วยแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนั่นให้สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะ ให้สุดแล้วแต่เพิ่น มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเพิ่นพี่น้องคะ แต่ก็ได้แต่ ได้แต่คิด อ่า ได้แต่คิด ได้แต่หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะพี่น้อง เป็นไปในทางที่ดีนะคะ แต่จริงๆอีหลีแล้วนะพี่น้องคะ หลายคนก็โทรมาเว้ากับสาวน้ำยืน สาวน้ำยืนก็ได้ ได้แต่รับทราบนะคะ ได้แต่รับทราบ ได้แต่เข้าใจซึ่งกันและกันว่าเป็นห่วงเป็นใยคือกัน ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณแทนแม่หน่อย ขอบคุณแทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่นะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ซุ่มใจขึ้นมาแน่เนาะพี่น้อง รู้สึกใจ ใจมันซุ่มขึ้นมาแน่ว่าอย่างน้อยๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเข้ามาเบิ่งแยงอยู่ เพิ่น อ่า บ่ให้คลาดสายตาดอกพี่น้อง เพิ่นก็แวะเวียนมา ผู้ลางคนก็บอกว่าต้องติดกล่องแดงต้องเอียงให้เพิ่นมาทุกชั่วโมง เพิ่นก็มาดูอยู่ดอกพี่น้องคะ เพราะว่าเห็นประวันว่าเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยๆอยู่จังซี่ กะ กะ กะเป็นอันว่า กะบ่น่าจะมีอิหยังรุนแรงไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความ ด้วยความหวังและ อ่า และเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แห่งอีหล่าต้องเฮ็ดงานซุมื้อพี่น้อง ต้องการกำลังใจอย่างมากมายมหาศาล เฮาก็ได้แต่ส่งกำลังใจคือว่านะคะ แล้วก็เบาใจขึ้นมาว่าเออเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็มาเบิ่งแยง มาสอดแนมมาไถ่ถาม อ่า มีหยังเกิดขึ้นผิดปกติบ่ มีหยังแม่นบ่ เพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ตามที่เฮาได้เห็นคลิปเนาะ อ่า แล้วก็อีก อีกหลายๆท่านโทรมาคุยกับสาวน้ำยืนด้วยความห่วงใยนี่แหละพี่น้องก็เสนอแนวทางหลายๆอย่าง ซึ่งตรงนี้ก็เฮากับคนนอกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่คุยกัน บัดตานี้ท่านที่ อ่า เว้าถึงเรื่องงานบุญ บุญผาป่าเด้อพี่น้องเด้อ สิบสอง มกราคมที่บ้านหนองคูแม่นบ่ จากผ่านบุญกฐินจะไปบุญผาป่า บัดตานี้หลายๆคนก็อยากร่วมทำบุญ พี่น้องคะ พี่น้องสามารถช่องทางของการทำบุญนี่พี่น้องเข้าไปที่เพจนะคะ เพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าไปมองหัน เพิ่นจะมีรายละเอียดนะคะ ในการที่ พี่น้องจะ จะซื้อบัตรจองตั๋ว
สวัสดีครับสวัสดี
อ่านี่นี่นี่เนี่ยนะคะ ที่พ่อเอกเว้าอยู่นี่ล่ะนะคะ ช่องนี้เด้อพี่น้องให้เข้ามา
ที่แฟนคลับครับ
ให้เข้ามาช่องนี้นะคะ นี่รายละเอียดเพิ่นจะมี อ่า ให้ เอฟ ซี ซื้อบัตรแข็งล่วงหน้านะคะ เพิ่นก็จะ อ่า ให้หมายเลขบัญชีไว้ เพิ่นจะมีรายละเอียดว่าถ้าผู้ใดจะซื้อบัตรก็คือ ก็คือบัตรหนึ่งร้อยบาทบัตรแข็งเนาะ ถ้าซื้อสิบบัตรเนี่ย เพิ่นจะให้เสื้อเป็นของแถมหนึ่งโต หลายคนก็โทรมาหาสาวน้ำยืน สาวน้ำยืนจัดการเป็นธุระให้แน่ พี่น้องคะ สาวน้ำยืนอยากให้พี่น้องติดต่อกับพ่อเอกโดยตรงเลยค่ะ พี่น้องติดต่อกับเพิ่นโดยตรงเลยนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วจังใด แต่ก็เข้าใจบางท่าน บัดตานี้ อ่า มีบางท่านจะฝากสาวน้ำยืนเฮ็ดจังซี่ ก็คือด้วยความอยากได้เสื้อ อืม เพิ่นอยากได้เสื้อ เพิ่นก็จะ อ่า ซื้อบัตรจองตั๋วเนี่ย หนึ่งพัน บาท แต่ว่ามื้อรับบัตรรบกวนสาวน้ำยืนเป็นธุระให้แน่ว่าซั่น บ่แน่ใจว่าเสื้อน่ะเพิ่นจะส่งให้บ่ อ่า เพราะว่าอยู่ไกลแม่นบ่คะ สาวน้ำยืนบ่ทันได้ถามรายละเอียดหม่องนี้เด้อ เพิ่นว่าเป็นธุระให้แหน่ก็คือหนึ่งส่งเสื้อมาให้แหน่ แล้วก็ส่งบัตรมาแค่ใบเดียว จะเอาไว้เป็นที่ระลึกซื่อๆเพิ่นว่า ส่วนอีกเก้าใบรบกวนสาวน้ำยืนเนี่ยเอาไปอ่าฝากต้อนพี่น้องเฮาผู้ใดที่เพิ่นอ่าจะซื้อบัตรหน้างานจังซี่เนาะก็คือเฮาให้เฮาพิจารณาเอาว่าควรจะมอบให้ผู้ใดเพิ่นว่านะคะหม่องนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะขออ่าขอขอบคุณเนาะในอ่าในบุญกุศลที่พี่น้องจะร่วมทำบุญนำกันนะคะ ท่านเป็นคนที่อ่ามีจิตใจดีแฮงเนาะคืออยากได้เสื้อเป็นที่ระลึก อยากได้บัตรเป็นที่ระลึก ส่วนโตคือสิบ่ได้ไปเพิ่นว่านะคะเพิ่นอยู่ไกลจังซี่เนาะกะหม่องนี้ก็คุยกันเป็นรายบุคคลละกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวน้ำยืนถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ใดสะดวกรับบัตรรับเสื้ออีหยังจังซี่ให้ทักที่เพจของอ่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อทักหาพ่อเอกนะคะ ในส่วนของการโอนเงินโอนหยังก็จะได้ชัดเจนในส่วนนั้นเนาะอ่าส่วนผู้ที่เป็นเฉพาะบุคคลอีหลีที่ฝากสาวน้ำยืนไว้ สาวน้ำยืนก็เอาเดี๋ยวจะเป็นธุระให้ในส่วนของการนำบัตรนะคะนำบัตรที่พี่น้องมอบให้เนี่ยอ่าไปไปถือว่าไปแจกเนาะไปแจก แต่ว่าให้สาวน้ำยืนพิจารณาว่าควรจะมอบให้ไผในมือในมืองานเพิ่นว่า เพราะว่าจะมีบัตรหน้างานนำแม่นบ่คะพี่น้องอ่าก็เอาบัตรที่เพิ่นซื้อเนี่ยถือว่าเพิ่นซื้อบัตรให้พี่น้องเฮาอ่าในหลายๆท่านแล้วกัน ให้สาวน้ำยืนพิจารณาเพิ่นว่าเอาบัตรนี่ไปมอบให้ผู้ใดนะคะ ส่วนเสื้อกับบัตรอีกใบหนึ่งจะเอาไปไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยให้ส่งให้แน่ว่าซั่นนะคะก็เอาเป็นรายบุคคลไปแล้วกันพี่น้อง สาวน้ำยืนก็จักสิว่าจังใดเนาะเข้าใจค่ะ เข้าใจทุกความห่วงใยแล้วก็เข้าใจทุกคนแล้วก็ผู้อยากร่วมทำบุญนำจังซี่เนาะผู้อยากร่วมทำบุญกับอ่าทางวัดหนองคูอ่าผ่านอ่าพ่อเอกแม่หน่อยที่เป็นเจ้าภาพนะคะ พี่น้องทักที่เพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเดี๋ยวสาวน้ำยืนขึ้นเพจให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นจังซี่ละกันพี่น้องคะเอามาเว้าสู่กันฟังความเคลื่อนไหวต่างๆ ติดตามอ่าคลิปวิดีโอนำกันไปเนี่ยล่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ